อืม
ทำข้าวหอมมะลิร้อยห้าก่อนที่ใช้โฟทีปีนั้นได้แค่ห้าเกวียน
หลังจากที่มาเรียมใช้โฟทีไปแล้วเนี่ย
ได้ สิบสองเกวียนสิบสองเกวียนพอมารู้จักโฟทีก็ฉีดเลย
อืม อืม
เชื่อไหมปุ๋ยครั้งที่สองใส่ไม่ได้เลย
เอาทำไมอะฮะ
ข้าวมันโตแล้วก็เขียวใบตั้งคือว่ามันงามมันมันมันเขียวเขียวดีกว่าใส่ปุ๋ย แต่สามปีนี้ไม่ไม่เคยไปธกส
อืม พนักงานธกสไม่เคยเห็นหน้าพี่เรียมอีกเลยตั้งแต่รู้จัก
ใช่
โฟที
ก็ไม่ต้องไปกู้มาซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้ว แค่ไอ้ตัวนี้มันเงินไม่กี่ร้อยแต่มันถูกถูกถูก
อ้าว อืม ราคาถูก
ถูกกว่าปุ๋ยเยอะ
ถูกกับปุ๋ย
ใช่ปุ๋ยหว่านครั้งหนึ่งก็เกือบหมื่น
เกือบหมื่น
เกือบหมื่นแต่อันเนี้ยก็พันกว่าบาท
สองซองก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
อืม
แค่นั้นเองมันประหยัดไปเยอะ
เอา เอาเงินหลักร้อยไปแลกหลักพัน เอาเงินหลักพันไปแลกหลักหมื่น
ก็ไม่ได้กู้สินเชื่อมาสามปีแล้ว
สามปีแล้วนะครับ จากผู้ประสบผลสำเร็จการใช้ โฟที
ใช่ค่ะ
อ่า ลด